อาบูไปไหนมาครับ อาบูครับ อาบูครับ เก๊กมาก คิดว่าตัวเองหล่อ เก๊กน่าดู นะฝนตกนะครับเดินไปไหนครับ ตามไปดูนะครับ ตามไปดูนะครับ อาบูฝนมันตกลูกเข้าบ้านเถอะแม่ขอร้องอาบูครับ อาบูเดี๋ยวก็เป็นหวัดน่ะมาเร็วๆเลย มานี่ มานี่เลยไม่ต้องไปดมล้อรถเลย ฝนหยุดแล้ว ออกมาไม่รู้จะทำอะไรค่ะออกมานั่งเม่อๆกันนะคะ นั่งเม่อๆกันไปเรื่อยๆนะคะ เอายังไงดีคะ อาบูไปไหนคะ ค่ะ ทำธุระส่วนตัวนะคะอันนี้ที่ขับถ่ายอาบูนะคะ เอาตายแล้ว เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนมุมกันค่ะ ดูสองสาวนี่ก่อนแล้วกันนะคะ สองสาวก็มานั่งรับลมรอพ่อไปซื้อกับข้าวให้กินนะคะ วันนี้เราจะกินปลาเผาค่ะ แล้วก็วันนี้เราไปอาบแดดตรงนู้นไม่ได้นะคะนี่ค่ะเพราะฝนตก มานั่งตรงนี้แล้วกันนะคะอาบูเสร็จยัง อ้าวอุ้ยตายอาบูหายไปไหนแล้วเหรอลูก ไปใครจะเข้าบ้านกับแม่เร็ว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 ใครจะเข้าบ้านเร็ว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  ค่ะเดี๋ยวกินข้าวกันนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย